สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MI Sport กีฬาไทยก็ต้องดูกีฬานอกก็ต้องเอานะครับ วันนี้มีหลากหลายเรื่องราวครับของวงการฟุตบอลไทยที่ต้องนำมาเล่านำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบรับฟังกันนะครับ ทั้งเรื่องของข่าวการย้ายตัวของจักรพันธ์ไพสุวรรณกองหลังจากสมุทรปราการซิตี้อาจจะเปลี่ยนสีเสื้อมาเป็นสีเสื้อของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดหรือข่าวของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดที่อาจจะไม่เสริมทัพแล้วครับสำหรับไทยลีกฤดูกาลนี้แฟนบอลหลายคนคงมองว่านี่ก็แค่ข่าวการย้ายตัวข่าวการเสริมทัพของแต่ละทีมเท่านั้นแต่ถ้าเกิดเรามองเราวิเคราะห์ลงไปลึกเข้าไปอีกนิดครับมันอาจจะเป็นปีที่บอลไทยพบกับคำว่าวิกฤตอีกครั้งนั่นก็เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจในตอนนี้ต้องบอกว่าเข้าขั้นย่ำแย่ในทุกวงการครับไม่เว้นแม้แต่วงการฟุตบอลไทยเอาเรื่องของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดกันก่อนครับอย่างที่ทราบกันไปพวกเขาเพิ่งตกรอบศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครับแต่เป็นการตกรอบแบบได้ใจแฟนบอลทั้งประเทศเพราะว่าเขาเก็บได้ถึงแปดคะแนนครับจบอันดับที่สามของกลุ่มต่อสู้กับยอดทีมจากเกาหลีทั้งชุงบุกฮุนไดมอเตอร์ยอดทีมจากญี่ปุ่นอย่างกัมบะโอซาก้าได้อย่างถึงพริกถึงขิงเรียกได้ว่าสู้ได้ใจเกินร้อยแม้ความสามารถยังห่างชั้นกันอยู่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องชมมาดามไฮครับปวิศรัตน์ ติยภัยรัตน์ประธานสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับรวมไปถึงนักเตะและสตาฟโค้ชทุกคนที่ลุยไปถึงประเทศอุซเบกิสถานแล้วก็ต่อสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีและตอนนี้ครับพวกเขาก็เข้ารับการกักตัวแล้วก็ฝึกซ้อมตามมาตรการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับแต่ก็มีความเคลื่อนไหวออกมาด้วยเช่นกันครับจากมาดามไฮพอล่าสุดประธานสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับออกมาบอกว่าตอนนี้งบประมาณทำทีมในฤดูกาลนี้ต้องพยายามรักษาเก็บทุกคนไว้ให้มีอยู่เท่าเดิมและถ้าเกิดเป็นไปไม่ได้จริงๆครับอาจจะจำใจต้องปล่อยนักเตะบางคนออกไปครับหลังจากก่อนหน้านี้ก็ปล่อยชัยวัฒน์บุราณกลับไปให้สมุทรปราการซิตี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ถึงตอนนี้ครับยังไม่มีใครหรือว่านักเตะคนใดครับถูกปล่อยออกจากทีมสิ่งที่มาดามไฮชี้แจงออกมาครับผมจับใจความได้ง่ายๆเลยครับคือว่างบประมาณตอนนี้ครับมีน้อยเต็มทีนะครับสำหรับการสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาลใหม่ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะเปิดฤดูกาลเมื่อไหร่ครับแม้ว่ากำหนดการคร่าวๆที่สมาคมฟุตบอลไทยชี้แจงออกมานั่นก็คือช่วงกลางเดือนสิงหาคมครับงบประมาณการทำทีมในแต่ละปีครับอย่างที่ทราบกันไปครับสปอนเซอร์บางเจ้าบางรายก็มีสัญญากันปีต่อปีเจอสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ ไม่มีใครไม่ได้รับผลกระทบ บางเจ้าบางรายก็ต้องถอนตัวออกไปครับเพื่อรักษาสถานะของตัวเองเอาไว้ก่อนซึ่งผมว่ามาดามไฮกับสิงห์เชียงรายเนี่ยก็น่าจะเข้าใจจุดนี้ดี ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากครับส่วนคุณฮั่นมิติติยภัยรัตน์ครับก็คงต้องพยายามช่วยหาสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเข้ามาเพิ่มเข้ามาเติมครับซึ่งตัวเลขค่าใช้จ่ายในการทำฟุตบอลแต่ละปีอย่างที่แฟนบอลทราบกันไปครับทีมระดับเกรด A ครับแต่ละทีมโอ้โหต้องมีมากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทอยู่แล้วครับบางทีมสองร้อยล้านบางทีมสามร้อยล้านครับนั่นคือก่อนที่เราจะรู้จักกับคำว่าโควิด สิบเก้า นะครับสิงห์เชียงรายก็ผ่านประสบการณ์อู้ฟู่ในระดับที่เคยเซ็นสัญญากับนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในประเทศธนบูรณ์เกษารัตน์มาแล้วครับกับเจ้าตั้มสิงห์เชียงรายทุ่มค่าตัวมหาศาล สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาทนู่นแหละครับและเมื่อเข้าสู่ปีนี้ยุคนี้ครับ มันคือการปรับตัวของสโมสรครับ ปรับตัวให้เข้ากับการอยู่รอดในยุคนี้ และผมมีโอกาสได้คุยกับทีมงานของสิงห์เชียงรายครับ ก่อนที่พวกเขาจะบินไปแข่งขันศึก เอ เอฟ ซี Champions League ตอนนั้นทีมยังเปิดรับผู้สนับสนุนอยู่นะครับ มีทั้งแพ็กเกจระดับ สิบ ล้านขึ้นไป ระดับหลักล้าน ก็แล้วแต่แพ็กเกจครับว่าลูกค้าคนไหนธุรกิจไหนสนใจอย่างไรครับ ก็สามารถพูดคุยต่อรองราคาแพ็กเกจกันได้ครับ ที่ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ก็อยากจะบอกว่าสปอนเซอร์ในยุคนี้ครับหายากขึ้นทุกทีนะครับ การทำงานในสนามว่ายากแล้ว การทำงานนอกสนามยากพอกันครับ ในกรณีนี้สิงห์เชียงรายคงไม่เสริมใครเข้ามาสู่ทีมแล้วครับ ถ้าจะมีเปลี่ยนแปลงก็คงจะปล่อยออกอย่างเดียวครับ อย่างที่บอกไปครับชัยวัฒน์บุราณกลับสู่สโมสรเก่าสมุทรปราการครับ เช่นเดียวกับธีรายุบรรหารครับ ปล่อยให้ประจวบครับ สิงห์เชียงรายเสริมเข้ามาแค่คนเดียวครับ คือณัฐวุฒิเจริญบุตรจากสุโขทัย สิงห์เชียงรายผู้เล่นตัวหลักตอนนี้ผมไล่ให้ดูคร่าวๆครับ เป็นภาพรวมว่าจะสู้ศึกไทยลีกฤดูกาลใหม่ครับ ก็ไล่ตั้งแต่ในด่านฝีมือเยี่ยมสองคนนะครับ อภิรักษ์วรวงศ์แล้วก็สรนนท์อนุอินทร์ครับ กองหลังก็มีบินเนอร์เอลิเก้นำทัพนะครับ ส่วนนักเตะไทยก็มีธนศักดิ์ศรีใส ชินภัทรลือออกแบ็กซ้ายแบ็กขวาสุริยาสิงห์มุ้ยแล้วก็วสันต์หมแสน นี่ก็น่าจะช่วยทีมได้มากพอสมควร กองกลางมีตัวเอเชียอย่างโชจีฮุนครับคุมทัพพร้อมด้วยแข้งดีกรีทีมชาติไทยทั้งพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลครับศิวกรเตียตระกูล เอกนิษฐ์ปัญญา ส่วนแดนหน้าก็มีบิลโรชิมาครับแล้วก็เฟลิเป้อโมริม คงต้องเล่นเป็นคู่หูช่วยกันไปในเกมรุกกันก่อนนะครับ เพื่อนๆว่ายังไงกันบ้างครับ ขุมกำลังชุดนี้ของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดจะสามารถต่อกรแล้วก็จะสามารถจบฤดูกาลด้วยอันดับที่เท่าไหร่ คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ มาต่อกันที่อีกข่าวครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับเศรษฐกิจฝืดเคืองเหมือนกันกับข่าวของจักรพันธ์ไพสุวรรณกองหลังสารพัดประโยชน์จากสมุทรปราการซิตี้ครับ คนนี้ครับปัจจุบันคือเล่นเซนเตอร์นะครับ แต่ว่าสามารถเล่นแบ็คขวาก็ได้ มิดฟิลด์ทางกราบขวาเขาก็เล่นได้ดีนะครับ จุดเด่นก็คือการเติมเกมแล้วก็มีลูกครอสที่ยอดเยี่ยม อาวุธเพิ่มเติมอีกอย่างก็คือลูกฟรีคิก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีอาวุธหลักอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกฟรีคิกที่ไว้ใจได้ระดับหนึ่งนะครับ ผลงานตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาจักรพันธ์ไพสุวรรณเนี่ยมีชื่อติดในทำเนียบทีมชาติก็การันตีได้นะครับว่าเจ้านุกคือของจริงอีกคนครับ แต่ทำไมสมุทรปราการซิตี้ต้องปล่อยตัวออกไปล่ะครับ ในความเห็นของผมครับมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสถานะการเงินของสโมสรด้วย วันก่อนโน้นถ้าแฟนบอลติดตามข่าวกันนะครับสมุทรปราการซิตี้เพิ่งโพสต์หาสปอนเซอร์คาดหน้าอกให้กับเสื้อครับที่จะใช้แข่งขันในฤดูกาลนี้ คือเขาทำกราฟิกออกมาดูสวยงามดูน่ารักเลยทีเดียวนะครับ ประกาศตามหาผู้สนับสนุนเสื้อเกราะของสมุทรปราการซิตี้ตามหาคนที่จะเข้ามาช่วยเป็นผู้สนับสนุนของทีมครับ กิจการไหนท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้หมด ในโพสต์เขาระบุไว้อย่างนั้นนะครับ ซึ่งแฟนบอลชาวไทยรวมไปถึงสื่อหลายสำนักก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันโพสต์เรื่องราวของสมุทรปราการครับ เพราะว่าทีมทีมนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับผลงานยอดเยี่ยมทีเดียวครับภายใต้การคุมทัพของมาซาตาดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นครับจบด้วยอันดับที่หกอย่างสวยงาม จริงๆแล้วทีมก็น่าจะรักษานักเตะแล้วก็เสริมแกร่งอย่างต่อเนื่องครับเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแต่อย่างที่บอกไปครับเรื่องของสปอนเซอร์ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อีกอย่างหนึ่งการปล่อยตัวนักเตะในทีมออกไปในช่วงนี้ครับโดยเฉพาะนักเตะตัวหลัก ก็แน่นอนนะครับแฟนบอลอาจจะไม่ถูกใจนักครับแต่กับตัวนักเตะเองครับการได้ไปค้าแข้งยังสโมสรที่ใหญ่ขึ้นมีโอกาสลุ้นแชมป์แล้วก็มีโอกาสติดทีมชาติก็ถือว่าเป็นเหตุผลที่วินวินกันทั้งหมดครับทีมก็น่าจะได้เงินก้อนโตเข้ามาหล่อเลี้ยงจุนเจือสโมสรให้เดินไปข้างหน้าต่อไปครับโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ยากลำบากตอนนี้ครับกับช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยิ่งจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็อยู่ใน สิบสาม จังหวัดพื้นที่สีแดงครับมีผู้ติดเชื้อวันนี้นะครับวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผมอัดคลิปสมุทรปราการมีผู้ติดเชื้ออยู่อันดับที่ ห้า ของประเทศครับวันนี้ หกร้อยสี่ รายและอีก สอง วันข้างหน้าครับคือวันอังคารที่ ยี่สิบ กรกฎาคมก็จะมีการยกระดับมาตรการความเข้มข้นต่างๆขึ้นมาอีกครับจากทางภาครัฐแน่นอนว่าจะทำให้สภาพเศรษฐกิจเดินต่อลำบากครับทั้งเรื่องของเงินทุนสภาพเศรษฐกิจสภาพคล่องทุกอย่างมันจะโดนผลกระทบกันหมดครับวงการฟุตบอลไทยก็แน่นอนว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับกับผลกระทบนี้ไหนจะความไม่แน่นอนเกี่ยวกับลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยด้วยนะครับณตอนนี้ก็ยังไม่สามารถตกลงหาเจ้าของลิขสิทธิ์คนใหม่เข้ามาถ่ายทอดสดได้ทางสมาคมก็บอกว่ามีหลายเจ้าครับที่เข้ามาเจรจาด้วยแต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปใดๆเนื่องจากมีการยื่นข้อเสนอมาเรื่อยๆนะครับสมาคมก็ต้องพยายามพิจารณาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเลือกสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดให้กับวงการฟุตบอลไทยครับและที่สำคัญนะครับต้องเป็นไปตามเงื่อนไขสัญญาคือต้องมีการวางเงินค้ำประกันหรือว่าแบงก์การันตีด้วยแม้ว่าสมาคมฟุตบอลกีฬาแห่งประเทศไทยจะพยายามหาทางออกอยู่นะครับแต่สิ่งที่สโมสรฟุตบอลไทยฟังแล้วอาจจะใจหายกันก็คือคำสัมภาษณ์ของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับท่านออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเงินสนับสนุนทั้งหมดครับสมาคมพยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับแต่อย่าคิดว่าปีนี้ครับฤดูกาลนี้จะต้องได้มากเหมือนก่อนนะครับตอนนี้เอาแค่ผ่านไปให้ได้ก่อนให้วงการมันขับเคลื่อนให้ได้ก่อนฟังแบบนี้แล้วคนทำทีมฟุตบอลใจหวั่นๆกันแหละครับเพราะก่อนหน้านี้ทีมในไทยลีกเคยรับกันฤดูกาลละ ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ และถ้าปีนี้ได้น้อยกว่าเดิม ทุกทีมก็คงต้องพยายามปรับตัวสู้ ซึ่งการสู้ที่ว่าแน่นอนว่าต้องสู้ด้วยความยากลำบากครับ โดยเฉพาะเรื่องของสปอนเซอร์ที่หลายทีมยังไม่สามารถหามาเติมเต็มให้ได้หล่อเลี้ยงไปตลอดรอดฝั่งนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกทีมครับในไทยลีก รวมไปถึงสโมสรในไทยลีกสองแล้วก็ไทยลีกสามด้วยนะครับ เพราะว่าไทยลีกหนึ่งว่าแย่แล้วเนี่ยลีกรองก็น่าจะแย่กว่านี้อีกครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นข่าวดังเท่านั้นเองสำหรับวันนี้ครับ MI Sport ก็ขอมาแชร์แบ่งปันข้อมูลให้กับเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ ช่อง MI Sport ของผมไว้ด้วยนะครับ ทุกการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมได้ผลิตคอนเทนต์ต่อไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ารักษาสุขภาพด้วยกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ